ภาพปัจจุบันโจ นูโวปกปิดสถานะที่แท้จริงลูกเกด เมทินี ภาพปัจจุบันโจ นูโวไม่เหลือคนข้างกายสนับสนุน ต้องไปขับวินประทังชีวิต เคยเป็นนักร้องที่โด่งดังมากๆในช่วงยุคปลาย 80 ถึงยุค 90 สำหรับโจ-จิรายุส วรรธนะสิน หรือที่วัยรุ่นยุคนั้นรู้จักเขาในนามโจ-ก้องแห่งวงนูโว มีเพลงฮิตมากมายที่ยังคงโด่งดังมาจนถึงปัจจุบัน เช่น สุดๆไปเลย ลึกสุดใจ ลืมไปไม่รักกัน จากนั้นเขาก็มีผลงานออกมาอีกหลายด้าน มีละครออกมามากมายกว่า 10 เรื่อง ผลงานล่าสุดได้มาทำงานสายพิธีกร เป็นกรรมการในรายการ Thailand Got Talent 2 ซีซั่น 2 และ 3 โจ นูโวล่าสุด วางกีตาร์ชั่วคราว พักมาซิ่ง2ล้อขอสวมเสื้อวินรับจ้าง เราเลยแอบส่อง IG @โจจิรายุสพบว่า หนุ่มโจใช้ชีวิตในวิถีไบเกอร์มานานเกือบทั้งชีวิต ทั้งขี่ท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ขี่ออกกำลังกาย และลองสังเกตดูได้ว่ามอเตอร์ไซค์แต่ละคันของหนุ่มโจนั้นไม่ธรรมดาเลย และโลดแล่นในวงการนางแบบมานานถึง 14 ปี แต่ชื่อของลูกเกด เมทินีกิ่งพยม ยังคงติดโผนางแบบยอดฮิตติดอันดับต้นๆอยู่ไม่เสื่อมคลาย ดูง่ายๆจากข่าวคราวของเธอมีให้อ่านเจอกันแทบไม่เว้นแต่ละวัน ไม่ว่าเวลาจะผ่านพ้นไปกี่ฤดูสาวสวยก็หรูอย่างเธอ ก็ยังเป็นทรงนิยมของชายไทย ว่าแล้วก็ขอวกเข้าเรื่องหัวใจของนางแบบสาวสุดเซี้ยวกันเสียหน่อย เพราะตำนานรักของเธอเลื่องลือไม่แพ้ใคร ก็คว้าหัวใจนักร้องหนุ่มมาดขรึม โจ-จิรายุส วรรธนะสินไปได้ แต่โชคชะตาก็ไม่เข้าข้าง ทำให้ความรักของเธอและเขาต้องล้างรากันไป หลังจากนั้นเธอก็ไม่เคยสต็อปเรื่องเลิฟๆ